ไม่ร้องเพลงเหรอ
Happy birthday น้องเลียง
To you
Happy birthday น้องเลียง
ไม่เดี๋ยวให้คุณเดย์เอามาใกล้ๆตรงโต๊ะก่อน
Happy birthday น้องเลียง
ไปนั่งรอไปนั่งรอ
ไปนั่งรอไปนั่งรอ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Birthday
เอาอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเป่านะ
Happy birthday to you
เดย์วางก่อนร้องใหม่ร้องใหม่ปกเขาจะเป็นคนร้อง
อ่ะร้อง
Happy birthday to น้อง Happy birthday น้องเลีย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 ง
โอ้โหไม่ร้องดิ Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday น้องเลียง
Happy birthday to you เอ
เอ๊
้โอ้โห
ปกทำอะไรน้อง จุ๊บน้องไหม
มันไม่เห็นหรือเปล่าต้องมาด้านข้าง
อ่ะจุ๊บน้องไหม น้องเหลียงกินอะไรอย่างนั้นน่ะ
ต้องรู้มุมกล้องดิ
จุ๊บก่อนให้แมงจุ๊บก่อนโอเค มีความสุขมากๆนะคะ
เดี๋ยวไปเอามีดนะ
อร่อยอ่ะ
น้องเหลียงไปยืนหน่อย น้องเหลียงไปยืนตรงต้นคริสต์มาสหน่อยได้ไหม น้องเหลียงไปยืนบนต้นคริสต์มาส
ได้
ยิ้ม <laughs> โอเค
นิ่งๆนะอันนั้นวิดีโอเลย
อร่อย